อู้ โอ้โซนิก วันนี้เราจะมาดูโซนิก โซนิกตัวใหม่ครับ โอ้ โซนิกครับ เป็น ตัวตัวใหม่ครับ ตัวแหลม กำลัง รื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหขัดเงาด้วย
ตัวปะขาวช้ากว่าด้วยนะครับช้ากว่าทางธินกรณสุรินทร์ครับ
เหลือข้างหนึ่งก็ยังไม่เสร็จ
น้อยครับคู่นี้แต่ถ้าจังหวะทำฟาวล์นี่ดูแล้วทั้งสองทีมน่าจะรวมกันน่าจะเกินยี่สิบครั้งนะครับ
อีกข้างหนึ่งโอ้
เกมหยุด
โล
บ่อยนะครับ
ไม่อยากฟังเสียงหน่อย
กลายเป็นหนึ่งสกอร์อาจจะเพียงพอสำหรับชัยชนะของขอนแก่นเลย
<laughs> กำลังจัดสภาพอยู่ตอนนี้อู้
การแล้ว
ดูยาง
ได้หรือเปล่าครับเลย หนึ่งนาที
เงาแพลบเลย
แบบนี้แหละครับ
คือพวกเขาก็น่าจะเรียกความมั่นใจได้ตั้งแต่เกมนัดที่
จัดสภาพได้ทรงแล้ว
แต่งทรงกำลัง
แล้วที่ ไป
เบาะก็ยังไม่ใส่เนาะเบาะ
แต้มออกมาได้
จัดสภาพไล่ทรง
เพิ่งเริ่มวันนี้ กำลังจัดสภาพไล่ทรงอยู่
สำรองคนสุดท้ายนะครับ
คาบูได้เป็นคาบูอะไรคาบูเอ็นบ่
อินโปร
เอ็นโปร
มาแจกครับ
นี่คาบูเอ็นโปร
กรณสุรินทร์
อือ ว้าวอันนี้น่าจะเดิมเดิม เดิมแต่ภายนอกแต่ภายในแจ็คใส่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่ครับได้สูงขนาดนี้ก็ ดีใจแล้วนี่
เวลาได้เยอะเลยครับ
ว้าว จัดให้เลย งานนี้
นี่คุณสมบัติ
โลครับโล
ทีมออกไป
หม้อน้ำเป็นมีเนียมเนี่ยวัว หม้อน้ำกี่
ซี บี อาร์
ซี บี อาร์ เดิมๆครับพอขี่ไปตลาดซื้อแกงซื้อได้ <laughs>
ไปหลายจังหวะเลยนะครับทางหญิง
เดี๋ยวเรา ชม
เปิดบอลในลูกนี้แล้วก็
ต่อไปว่าจะมาแบบไหน
คุณสมบัติครับ
โทอาจจะ อือ
ท่อไหมท่อไหม
โทใหม่
แล้วอาจจะเป็นประตู
ท่อใหม่
ว้าว
ชัย อยู่ที่เวลาหลังจากนี้
ใช่ท่อนี้
ไม่ใช่เท่านี้
นาทีนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับในช่วงหลังจากเข้าฝึก
ต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่โซ่สีว่าสวยเลยอาร์มใส่อาร์ม
ผู้ตัดสินจะ
อาร์มิเนียมโอเกียร์นี่เบี้ยวแล้วนี่ ต้องเปลี่ยนเกียร์ใหม่
ครบแล้วครับ ส่งบอลอยู่ที่บริเวณมุมธงนะครับนะครับมีสามผู้เล่นของลำปางไป
ต้องขอฝากกับ วัยรุ่นที่กำลัง
โอ้โหยังเป็นบอลของขอนแก่น
กำลังซิ่งอยู่ตอนนี้
จริงๆเลย
<laughs> วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยจัดสภาพใหม่
คือลงมาบทบาทอาจจะไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย